Hello everybody. Today we are learning about phonics. วันนี้เราเรียนวิชาภาษาอังกฤษแน่นอนนะคะ ทักทายกันเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้ คลิปที่แล้วจำได้ไหมคะ เราเรียนตัวอะไรไปบ้างเอ่ย at act app ผ่านไปแล้วนะคะ 3 ตัวนี้จากคลิปที่แล้วและคลิปก่อนๆ วันนี้คลิปนี้นะคะจะพาเด็กๆไปรู้จักกับ at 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 นะคะ เดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยค่ะ เสียง at นะคะ
At.
At. At.
B. At.
อย่าลืมออกเสียงตามด้วยนะคะ
Bat.
B. At. Bat.
B. At. Bat. Bat.
B. At. Bat. Bat.
Bat bat นี่ bat ก็คือไม้ตีนั่นเองนะคะ
R. At. Rat. Rat.
R. At. Rat.
ออกเสียงตัว R วิธีการออกเสียงตัว R นะคะ ลิ้นอยู่ตรงกลางไม่ติดข้างบนหรือไม่ติดข้างล่างนะคะ อยู่ตรงกลางแบบนี้ R R at rat rat ก็คือหนูนะคะ
Rat.
H. At. Hat.
H ตัว H นะคะ ออกเสียง H H at รวมเป็น hat ก็คือหมวกนะคะ
Hat.
H. At. Hat. Hat.
M. At. Mat.
ตัว M ค่ะ ตัว M หุบปากนะคะ M M at mat mat ก็คือเสื่อปูนะคะ เสื่อปูรองนั่งนะคะ
Mat.
M. At. Mat. Mat.
Bat, hat, rat, mat.
Bat, hat, rat, mat.
Bat, hat, rat, mat.
เด็กๆออกเสียงตามครูนะคะ ดูปากคุณครูให้ดีนะคะ เดี๋ยวสักครู่ ภาพแรกค่ะ ภาพแรกนะคะ ดูภาพแรกนะคะ ภาพแรกพูดตามคุณครูนะคะ b at bat แปลว่าไม้ตีนะคะ ต่อไปค่ะ h at hat แปลว่าหมวกค่ะ r at rat แปลว่าหนูค่ะ ต่อไปค่ะ m at mat mat แปลว่าเสื่อนะคะ เสื่อปูนะคะ
Bat, hat, rat, mat.
Rat, rat. Hat, hat.
Rat, rat. Hat, hat.
Bat, bat. Mat, mat.
Bat, bat. Mat, mat.
Bat, hat, rat, mat.
Bat, hat, rat, mat.
ดูคลิปนี้จบให้เด็กๆหยิบใบงานใบนี้ขึ้นมานะคะ ใบงานใบนี้ที่เป็นเสียง at นะคะ สังเกตตรงนี้นะคะ at ก็คือตัว A กับตัว T หรือดูที่เลขหน้า ก็จะเป็นหน้าที่ 8 นะคะ หน้าที่ 8 นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นเสียง at จบไปแล้วให้เด็กๆทำใบงานและระบายสีให้เรียบร้อยนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ